มีแต่งามๆพี่น้องเบิ่งใบสีเพิ่นใบนี่คือจั่งสีทองแดงนะพี่น้องของสดเด้อพี่น้องนี่ ยายติ๋วพาพี่พาน้องมาเบิ่งต้นดอกไม้พี่น้อง อันนี้ยายติ๋วก็อยากได้พี่น้อง พี่น้อง นี่ก็คือต้นฮอสตา มันมีหลายพันธุ์เด้อพี่น้อง อันนี้ก้านเหลืองพี่น้องเห็นบ่ อันนี้ก็พันธุ์หนึ่งอีกพี่น้อง ขอบเหลืองพี่น้อง ต้นฮอสตาคือกันพี่น้องเห็นบ่ อันนี้ก็ขอบขาว ลำต้นออกดอกแล้วพี่น้อง อันนี้ก็กินได้เด้พี่น้อง ต้นหนึ่ง19 ออยพี่น้อง นี่ กระถางนี่พี่น้อง กระถางนี่นะพี่น้อง 20 ออยซะไป 19.99 อันนี้พันธุ์ขอบขาวพี่น้อง มาฮอดนี่ก็พันธุ์ขอบเหลือง กระถางละ 16 ออยโร 99 พี่น้อง 17 ออยโรซะไป งามเนาะพี่น้องเนาะ กระถางละ 9 ออยโรพี่น้อง ยายติ๋วมาแล้วอดถ่ายบ่ได้พี่น้อง มาทางน้อง นี่การต้นอีหยังอยู่เมืองไทยยายติ๋วก็จำบ่ได้ปลูกอยู่ท้องร่องแม่พี่น้อง ยายติ๋วมาก็เลยมาถ่ายให้พี่ให้น้องเขาเบิ่งพี่น้อง มีสีเหลืองพร้อม สีขาวพร้อมเนาะพี่น้องเนาะผู้ใดเข้ามาเบิ่งยายติ๋วแล้วพี่น้องอย่าลืมกดติดตามเราเด้อพี่น้องกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งให้เราพร้อมพี่น้องสวัสดีค่ะ